สวัสดีค่ะ 안녕 ผีน้อยใครที่อยากจะกลับไทยนะคะ ต้องทำอย่างไรบ้างมาหาเอมี่นะคะทำแค่ สอง อย่างเก็บกระเป๋าแล้วก็เซ็นเอกสารแค่นั้นนะคะ แล้วก็ทิ้งหน้าพาสที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรสามอย่างนี้ก็คือสามารถกลับไทยได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเอมี่จะทำอะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับใครที่จะกลับกับเอมี่นะคะ คุณสามารถที่จะเลือก flight บิน เวลาที่บิน แล้วก็ราคาของเที่ยวบินได้เลยนะคะ เพราะว่าเอมี่จะแคปแล้วก็ให้เราดูแบบสดๆนะที่นั้นเลยว่าวันที่ที่คุณจะกลับเนี่ยเอ่อราคาเท่านี้เท่านี้ไหวไหมหรือว่าอะไรยังไงเอมี่มีข้อแนะนำยังไงยังไงบ้างเลยนะคะ แล้วก็แม้แต่การจัดกระเป๋านะคะสำหรับคุณ ยี่สิบสาม โลต้องเก็บกระเป๋ายังไงนู่นนี่นั่นเอมี่จะดูให้ทุกขั้นตอนเลยนะคะสำหรับใครที่บินกับเอมี่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ คิดว่าจะทำเองอ่าแต่ไม่รู้ขั้นตอนเลยค่ะเงี้ยก็สามารถที่จะ inbox มาหาเอมี่โดยตรงนะคะ ทั้งตอตอแล้วก็บ้านเขียวแล้วก็บ้านฟ้านะคะ ก็สามารถติดต่อเอมี่ได้เลยเดี๋ยวเอมี่ทิ้งไว้ให้นะคะที่อยู่นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่จะเดินทางกับเอมี่เอมี่บอกเลยว่าเอมี่ดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการซื้อตั๋วรายงานตัวที่เอ่อออนไลน์รายงานตัวเอ่อที่สนามบินนะคะเอมี่ดูแลให้ทุกอย่างคุณแค่เซ็นเอกสารอย่างเดียวคุณก็บินได้เลยนะคะ วันที่เดินทางนะคะเอมี่ก็พาไปรับลูกค้าถึงที่นะคะ แล้วก็พาไปที่สนามบินไปรายงานตัวก่อนแล้วก็จากนั้นก็เช็คอินแล้วก็ส่งเข้า gate นะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่ากลัวจังเลยแบบว่ากลัวหาแบบ gate ที่จะขึ้นเครื่องไม่เจอไม่ต้องห่วงนะคะเอมี่จะอยู่กับเราทั้งทางโทรศัพท์ทุกอย่างเอมี่จะแนะนำให้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าเดินทางคนเดียวแล้วจะอ๋อหนูเออแบบไม่ชินกับการเดินทางไม่ต้องกลัวค่ะเอมี่จะอยู่กับเรานะคะ ตลอดในการเดินทางนะคะ จนเราขึ้นเครื่องนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่จะเดินทางก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ